เจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะพามาทำเห็ดผัดน้ำมันหอยใส่ไก่นะคะ ส่วนผสมก็จะมีไก่นะคะ ไก่หั่นเป็นชิ้น แล้วก็จะมีเห็ดนะคะ เขาเรียกว่าเห็ดนางรมหลวงนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมสับนะคะ ส่วนเครื่องปรุงเดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ เรามาลงมือผัดกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วเสร็จก็ใส่น้ำมันได้เลยนะคะ ประมาณช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องเยอะ พอกระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมัน พอใส่น้ำมันเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมได้เลยนะคะ ผัดให้กระเทียมหอมนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาไก่ใส่ได้เลยนะคะ
มันเป็นอยู่เลย น้ำเป็น
ผัดจนไก่ให้ไก่สุกเลยนะคะ ผัดจนไก่สุก ก็ใส่เห็ดได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปผัดได้เลยค่ะ รอให้เห็ดสุกนิดนึงนะคะ ใช้ไฟแรงนิดนึงค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไก่ผัดน้ำมันหอยใส่เห็ดนะคะ น่าทานไหมคะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ